ไม่เล่นดีกว่า
ได้ ได้ยินนะ
เฮ้ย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 บอกว่าบอกบอกบอกว่าสำนักเดียวกันเฮ้ย
ได้ยินเสียงแค่ว่าปะ
เฮ้ยบอกบอกบอกสำนักเดียวกันอย่ายิงกันดิ
ได้ยินเสียงแค่ว่าเพลงวะ
น่ะอย่างอีกอย่างอีก
ได้ยินเสียงคนร้องใช่ปะ ไม่ฟังเมื่อกี้ม่วง
เออหายแหลกอะ
ได้ยินไหม
เฮ้ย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  บอกว่าสำนักเดียวกันเนี่ยยิงกันทำไมนะฮะไอ้สามคนนั้นน่ะ แม่งหายอ่ะ ไม่เป็นไรผมชอบแพ้ครับพี่
อุ้ยโหดจุงเบย
ไม่รู้ว่ะแต่กูโคตรไก่เลยอ่ะสิบสองตายสิบสาม
ไอ้บ้านมึงยิงมั้งดิไอ้สัตว์เดี๋ยวก็ <laughs> มึงก็ไม่ได้อะไรเลยหรอก
เออ เฮ้ยมันตามไอ้ไอ้ดอกตอนนั้นมาแล้วเว้ย
อะไร
ไอ้สองดอกฮะ
สามสามของห้าสาม
สามสามเออสามห้าสาม
เอ้า โอ้ดูคน
เฮ้ยโอ้โหบอกว่าอย่ายิงนี่
อะ
ไอ้ ไอ้วิทย์นี่ แม่ไม่เห็นใจกูเลยกูสัตว์กูกำลังติดลบอยู่
เดี๋ยวมาพีจีเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมาลองแล้วหน่อย ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเกรียน
ดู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 แคนดูแคน <laughs> แหมเราเข้าไปดูเฉยๆไม่ใช่อะไรมากมาย